สวัสดีครับ มารับชมทุเรียน ก้านยาว นนทบุรีนะครับ ต้นนี้ โคนลำต้นเขาเนี่ยอายุ 2 ปีนะครับ แล้วผมได้ตัดเขาทิ้งเพื่อให้เขาแตกขึ้นมาใหม่นะครับเขาเป็นพันธุ์ก้านยาวนะครับ ผมปลูกที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ ปลูกไว้ ดูว่าเขาเจริญเติบโตเป็นยังไงเพื่อเป็นการเรียนรู้นะครับ ทีนี้เรามาดูหลังจากที่เราตัดเขาทิ้งไปแล้ว 8 เดือนดูซิว่าเขาจะโตขึ้นมาขนาดไหนนะครับ ท่ามกลางสิ่งแวดล้อมที่เขาไม่ค่อยจะได้โดนแดดนะครับ เรามาดูนะครับว่าเขาโตขึ้นขนาดไหนนะครับ นะครับนี่นะครับ ดูเขาโตขึ้นมานะครับ 8 เดือนนะครับ แสงก็โดนน้อยนะครับ แต่ตอนนี้ผมก็ได้ตัด ต้นปีบนะครับ ตัดต้นปีบให้แสง ส่องลงมาโดนเขาบ้างนะครับ เดือนนี้ก็เดือนกันยานะครับ วันที่ จะเป็นที่ 3 นะครับ 3 กันยานะครับ ซึ่งเขาก็ได้รับแสง เต็มวัน นะครับใบเขาก็เริ่มเปล่งปลั่งขึ้นมาครับ ก่อนหน้านี้เขาแสงโดนน้อยมาก โดนวันละชั่วโมงนะครับ เพราะว่าต้น ปีบบัง แสงเขานะครับ เรามาดูเขาใกล้ๆอีกครั้งหนึ่งครับว่า กิ่งเขาเนี่ยปลายกิ่งเขาเนี่ยเขาแตกยอดยังไงบ้างนะครับ แล้วยอดเขาแตกยอดยังไงบ้างครับ เรามาดูใกล้ๆกันนะครับ ผมก็จะซูมเข้าไปดูยอดเขาก่อนแล้วกันนะครับ ยอดของเขาเนี่ย ดูการแตกยอดของเขานะครับ นี่ นะครับ ยอดของเขาครับ เดี๋ยว คลิปหน้าเราจะมาดูว่าเขาจะสูง เลยรั้วไปหรือเปล่านะครับ ดูเขาแตกยอดนะครับ ดูใบอ่อนเขานะครับ ครับ แล้วก็ไล่มาดูเรื่อยๆนะครับ มาดูกิ่งนี้กันบ้างนะครับ กิ่งนี้ก็ แตกใบอ่อนนะครับ ครับมาดูกิ่งด้านล่างนะครับ กิ่งด้านล่างตรงนี้ ก็แตกใบอ่อนนะครับ ครับ อายุเขา8 เดือนนะครับ ถามว่า ตอนที่เขาอายุ8 เดือนเนี่ยก่อนหน้านี้ผมทำอะไรกับเขาไปบ้างนะครับ มาดูร่องรอยนะครับ นี่ร่องรอยนะครับ ผมก็ตัดแต่งกิ่งเขานะครับ ตัดแต่งกิ่งเข้าไป ตัดไปหลายกิ่งอยู่นะครับ นี่ครับดูมุมนี้นะครับเห็นไหมครับ ตัดแต่งกิ่งผมก็ตัด กิ่งผมก็ ตัดไว้ประมาณให้เขาเหลืออยู่ประมาณสัก1 นิ้วนะครับ ก็ดูเขามาแล้วครับเขาบอกให้ตัดแต่งกิ่งไว้อย่างน้อย1 นิ้ว เพื่อที่จะ ป้องกันเชื้อโรคนะครับ ป้องกันเชื้อรา ที่จะ อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ มาดูปลายกิ่งนี้นะครับ ปลายกิ่งนี้ก็ เริ่มแตกแล้วนะครับเป็นใบฝักดาบแล้วนะครับ อายุเขาก็8 เดือนนะครับ ผมว่าถ้าเขาโดนแสงดีๆเนี่ย ผมว่านะ เขาน่าจะเจริญเติบโตได้มากกว่านี้นะครับ แต่ ตอนนี้ก็พอใจอยู่ระดับหนึ่งนะครับ หลังจากที่ได้ตัด ต้นปีบ ตัดกิ่งต้นปีบนะครับเพื่อให้เขาได้รับแสงเต็มที่ นะครับ ครับเดี๋ยวก็ดูเขาไป นะครับใบเขาก็ค่อนข้างจะดูดีนะครับปลายใบอาจจะมี ไหม้บ้างนะครับแต่ก็ ไม่ใช้เคมีนะครับก็ลองปลูกเขาดู โดยใช้ ปุ๋ยที่ใช้ก็เป็น ปุ๋ยที่ ค่อนข้างจะดี ยี่ห้อหนึ่งเหมือนกันนะครับแต่ว่าวันนี้ยังไม่บอกกับว่ายี่ห้ออะไรครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นการโฆษณาให้เขา ไปนะครับแต่ผมไม่ได้ใช้เคมีนะครับผมก็ใช้นี่แหละครับที่ เขานิยมใช้กันนี่แหละครับ ผมก็ให้ทางใบบ้างอะไรบ้างครับ นะครับ ครับส่วนสาเหตุที่ผมทำสาวเขาเนี่ยเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาเล่าอีกครั้งนะครับคลิปนี้ก็ ขอจบภาพ รวมๆภาพกว้างๆให้เห็นอีกสักครั้งหนึ่งนะครับว่า ตอนนี้เขาสูงประมาณนี้แล้วนะอีกแป๊บหนึ่งเราดูว่าเขาจะสูงถึง รั้วหรือเปล่านะครับมาพบกันก็คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ